สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Num Simen นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยเรื่องค่าคอมนะครับ mission ของตัว Shopee Affiliate นะครับ ก็ถ้าเราไม่รู้นะครับ เราก็จะเจอตัวค่าคอมเป็นศูนย์นะครับ บางอย่างก็เราก็จะงงว่าทำไมมันเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าค่าคอมของตัว Shopee เนี่ย Affiliate เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็มาดูเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะกดเป็นตัว EXTRA COMM นะครับ ก็กดจากตัวสินค้านะครับ ที่ผมใช้ดูเวลาเป็นมีค่าคอมเท่าไหร่บ้างนะครับ ผมจะกดตรง Care นะครับ หน้าสินค้านะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นเป็นตัวค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อดูนะครับ ตารางค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับก็จะขึ้นโชว์นะครับ สมมุตินะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 7% นะครับ ตัวนี้เขาจะขึ้นโชว์ในส่วนของตัวที่เราโปรโมทบ่อยสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงด้านล่างนะครับ เป็นโปรโมทบ่อยสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ให้เรานะครับ ดูนะครับว่าเป็นค่าคอมเท่าไหร่นะครับ พอเขาขึ้นโชว์แล้วนะครับ ก็จะมีค่าคอมต่างๆ เด้งขึ้นมานะครับ เป็นตัว 3 แถบนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับก็จะเป็นอันดับแรกนะครับ แยกเป็น 3 ช่องทางนะครับ มันก็จะมีตัวรายละเอียดข้อเสนอนะครับ เพื่อนๆเราก็ดูตารางนะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ประเภทช่องทางนะครับ จะแยกเป็น 3 อย่างนะครับ ก็จะเป็น Shopee Video นะครับ ก็คือสิ่งที่เราทำวิดีโอแล้วก็ติดตะกร้าสินค้านะครับ อันที่ 2 ก็คือโซเชียลมีเดียนะครับนั่นก็เป็นตัว Facebook Instagram หรือช่องทางอื่นๆนะครับ เป็นโซเชียล แล้วก็เป็น Shopee Live ก็คือการไลฟ์สดแล้วก็ติดตะกร้านั่นเองนะครับ คอมมิชชั่นจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือคอมมิชชั่นจากผู้ขายนะครับ ผู้ขายคือใครนะครับ ก็คือร้านค้านั่นเองครับ ร้านค้าเวลาเขาขายสินค้าเขาก็จะทำตัวเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ และอีกอย่างก็คือค่าคอมมิชชั่นจากตัว Shopee นะครับ ก็คือ Shopee จะให้นะครับ สมมุติช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ Shopee ก็จะให้เยอะหน่อยนะครับ เป็น 50% นะครับ แล้วก็ทางร้านค้าให้อีก 7% นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็จะได้ค่าคอมเยอะมากนะครับ จากตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวได้เยอะก็จะเป็นตัวโซเชียลมีเดียนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้ามาดูก่อนนะครับ หรือเลือกตัว EXTRA COMM นะครับ ไม่งั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอค่าคอมที่เป็นศูนย์นะครับ เวลาเราเห็นตัวค่าคอมออกมานะครับ ซึ่ง มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ค่าคอมเป็นศูนย์นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นด้านล่างนะครับ เป็นข้อเสนอที่สิ้นสุดนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับค่าคอมนะครับก็จะมีวันสิ้นสุดนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ บางทีมันสิ้นสุดนะครับ เราทำวันนี้เดือนหน้าอาจจะสิ้นสุดนะครับ มันก็จะกลายเป็น0 บาทนั่นเองนะครับ หรือบางครั้งเป็น0จาก 50% ก็จะเหลือ 1.75 ที่เพื่อนๆเคยได้ รับอีเมลนะครับ ว่าค่าคอมจะลดลงนะครับ นั่นก็จะเป็น Shopee ให้ 1.75% นะครับ ก็จะน้อยลงบางครั้งก็เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยค่าคอมมันน้อยลงนะ เพราะว่าค่าคอมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ เราต้องเข้ามาดูตรงนี้ดีๆนะครับ บางครั้งเราขายสินค้า มันก็จะติดคุกกี้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ เพราะค่าคอมมันจะไม่เท่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับ ค่าคอมนะครับจะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อลูกค้ากดยอมรับสินค้านะครับ เพื่อนๆก็จะอีกหลายแบบนะครับ ที่เพื่อนๆจะโดนถูกยกเลิกนะครับ นั่นก็หมายความว่าค่าคอมเราก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าออเดอร์ตรงนั้นนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากลูกค้ากดยกเลิกสินค้านะครับ หรือลูกค้าคืนของนะครับ คือก็จะประมาณว่า สินค้านั้นอาจจะไม่ดีหรือลูกค้าต้องการยกเลิกนะครับ ตรงนั้นนะครับยังไม่ได้ถูก complete นะครับ ค่าคอมเราก็จะเป็นศูนย์หรือถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็มีอีกคำถามนะครับที่เพื่อนๆถามเยอะเข้ามาเหมือนกันนะครับ ว่า ค่าคอมเนี่ยออกตอนไหนนะครับ แล้วก็จ่ายยังไงนะครับ ค่าคอมก็จะเป็น 2 แบบนะครับ จ่าย เขาก็จะมีตารางตัวค่าคอมนะครับ ให้มานะครับ ก็จะจ่ายเป็น 2 ครั้งนะครับ เวลาเพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นตัว H1 H2 นะครับ เวลาดูนะครับ ก็จะมีบางครั้งก็จะเป็นวันที่ 1 กับวันที่ 15 นะครับ ส่วนมากจะออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัว ปฏิทินการออกค่าคอมให้นะครับ ค่าคอมนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ก็จะจ่ายเริ่มต้นที่ 500 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถึง 500 บาทนะครับ ก็จะถูก ส่งเป็นบิลถัดไปนะครับ จนกว่ายอดจะถึง 500 นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ และอีกอย่างนะครับ จะไม่จ่ายนะครับ ก็คือเพื่อนๆยังไม่ผ่านตัว Tax และ Payment นะครับ ที่เขาให้กรอกนะครับ ตัว Tax และ Payment เนี่ยครับ จะต้อง ถูกอนุมัติก่อนนะครับ ถึงจะได้เงินนะครับ ซึ่ง Tax และ Payment นะครับ ผมก็ จะบอกวิธีการใส่นะครับ ในช่องของผมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ และ ขั้นต่ำ500 บาทนะครับ และ ออเดอร์จะต้องเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อนๆถึงจะได้ยอดค่าคอมนั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ 1 เลย Tax และ Payment เพื่อนๆต้องผ่าน 2. ยอดขั้นต่ำก็คือ 500 บาท 3. ออเดอร์นั้นจะต้องสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆยอดยังไม่ถึงก็จะถูกคิดไปอีกเดือน ยอดถัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ สงสัยเยอะมากๆนะครับ ส่วนวิธีนะครับใส่ tax หรือ Payment นะครับ ผมก็ทำไว้ให้นะครับ แล้ววิธีแก้ไขเวลาเรารอ tax หรือ Payment อนุมัตินานนะครับ ผมก็ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดค่าคอมต่างๆนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ สงสัยส่วนไหนนะครับ ก็สามารถทิ้ง ข้อความหรือคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ้าอันไหนผมตอบได้ผมก็จะมาตอบให้นะครับ หรือ เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปในส่วนตรงไหนนะครับ ก็สามารถตอบได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้าอยาก สมัครตัว Shopee Affiliate นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ มีคลิปสอนวิธีสมัครหรือวิธี ดู ต่างๆนะครับ อยู่ใน คลิป YouTube ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับ ผมมีลิงก์สมัครด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย